อีกหนึ่งเกมของเรานะคะ ขอผู้ที่อยากจะขึ้นมาร่วมสนุกใกล้ๆกับน้องโซ่แบบเกมต่อไปนี้นี่ต้องบอกเลยนะว่าใกล้กว่าเดิม
ใกล้กว่าเดิมไหมเหรอพี่
เกมต่อไปนี้นี่เขาอนุญาตให้สัมผัสโซ่ได้หนึ่งที่ด้วย
ว้า
สัมผัสอวัยวะโซ่ได้หนึ่งที่
ว อุ้ยเลือกได้เลยนะเลือกได้เลยนะเลือกได้เลย
ฉันไม่ได้ร่วมแต่ฉันขอสัมผัสก่อนได้ไหม
ว้ายไม่ได้
เอาเหรอ
เอาล่ะตอนนี้เกมนี้ขอกี่คนดีคะพี่อุ้ม
3 คนค่ะ
สามคนมาเลยมาเลย
นี่ มีไหมมีใครอยากขึ้นมาร่วมสนุกไหม3 ท่านค่ะ
อ่ะโอ้ยด้านนู้นมีแอบชี้กันนะมีแอบชี้
มา ได้ค่ะเชิญค่ะมาไหมคะ
อ่ะทำไมอ่ะมาเถอะ
มาไหมขอ3 ท่าน3 ท่านมา
มีไหมคะด้านนี้มีไหมสามท่าน
สาวๆทางด้านนู้นมาไหมเร็วมาไหมมาไหม
มาร่วมสนุกบนเวทีกัน
มาเลยค่ะด้านนู้นมาสาวสวยด้านนู้นมาไหมคะตรงนู้นแหละค่ะมีใครอยากขึ้นมาร่วมสนุกไหมน้องโซ่จิ้มไหมลูกมีคนไหนที่หนูอยากให้ขึ้นมาร่วมสนุกด้วยไหม
สาววันนี้ขี้อายมากๆ
สาวที่นี่ขี้อาย มีไหมมีไหมอีกคนหนึ่งมีไหม3 คนเลยนะเร็วด้านหลัง
คนนะครับสามคนครับผม
ด้านหลัง
ให้เลือกให้เลือก
เร็วๆขึ้นมาขอขึ้นมาร่วมสนุกกันนิดนึงเร็วมาเลยค่ะ3 คนค่ะลุกมาเลย
ได้รางวัลนะครับ
มาอยู่ใกล้ๆกันถ่ายรูปกันบนเวทีด้วยสาวสวย
มีไหมมีไหม
เพื่อนป๊อปอายเอาเพื่อนป๊อปอายมาไหมป๊อปอายมาแล้วเพื่อนป๊อปอายมาเพื่อนป๊อปอาย
มา ขึ้นมาเถอะขึ้นมาเถอะ
มาเร็วเพื่อนป๊อปอายมาหน่อยมาหน่อยเพื่อนป๊อปอายมาหน่อยมาหน่อยมาเร็วคนสวยเสื้อขาวขี้อายเหรอ
เขาขี้อาย และด้านนี้ยังไงด้านนี้ยังไงส่งมาแล้วหนึ่งค
มาเร็วมาเร็วมาคนละหนึ่งคนมา
นเหลืออีกสองคนเหลืออีกสองคนมีไหม
อีก2 คนค่ะด้านโน้นด้านหลังเสื้อขาวมาไหมคะมาไหมมาไหมตัวเองอ่ะ
มาเถอะมาเถอะ
มาเร็วมาเร็วมามามา
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาเถอะมาเถอะ
มามามา มาเลยนั่นแหละน้องนั่นแหละมาเร็วมา
มาเถอะมาเถอะมาร่วมสนุกกัน
มาสิ มาเร็วเดินมาเลยเดินมามาค่ะมา
มา เลยมาเลยหนึ่งอีกหนึ่งค
มาเลยค่ะมาเลยค่ะอีกหนึ่งคนค่ะ
น เรียบร้อยมาเลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะมาแล้ว
นี่
ระหว่างนี้ให้คิดไว้ในใจเลยว่าเราอยากจะสัมผัสอวัยวะส่วนไหนของโซ่นะคะ
ด้านนี้ยังไม่ทันเริ่มเป็นรูปไหลไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว
มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ มาเกมของเราเกมต่อไปนี้นะคะ ง่ายมากเลยเราจะให้นะคะมาร่วมสนุกกันนะคะทีละคนเลยนะ
ได้เลย
เราจะมาดูซิว่าใครที่มีใจรักน้องโซ่มากๆเพราะว่าเราจะให้พูดคำว่า
อ๋อ
กรุงศรีโซ่ซา แบบนี้
เอาล่ะ
ใครลากเสียงได้ยาวสุดเป็นผู้ชนะแต่กติกาก็คือ ระหว่างที่คุณลากเสียงน้องโซ่เนี่ยจะเป็นคนเอาไมค์จ่อที่ปากให้เพราะฉะนั้นเนี่ยไมค์ไปไหนคุณต้องตามไมค์ไปด้วย
นี
เพราะฉะนั้นถ้ากลัว่ไมค์หายหรือกลัวโซ่เดินไปไกลแนะนำให้ควงแขนโซ่ไว้
โอ้โหด้านนี้ล็อกไว้เลย
แบบนี้ล็อกไว้ล็อกไว้
ล็อกไว้เลย
จะจับมือจับไมค์จับแขนจับ นะเลือกเอา
ให้เลือกหนึ่งที่ให้เลือกหนึ่งที่
จับได้หนึ่งที่นะจับได้หนึ่ง ที่
ห้ามเกินสองที่นะ ให้จับได้แค่ที่เดียวเอาล่ะทีนี้ตอนนี้ตกลงกันอยู่
ตกลงอะไรกันอยู่คะ
ตกลงกันอยู่เอ้ยเธอจะจับตรงไหนอ่ะ
เธอจะจับตรงไหนฉันจะไม่จับซ้ำเธอ
อะไร
ทีละคนนะคะด้านนี้ชื่ออะไรเอ่ยจะสัมภาษณ์ก่อน ชื่อส้มนะคะ คุณส้ม
นี
คุณปุ๋มนะคะ
่
ชื่ออะไรคะลูก น้องมิ้นนะคะ น้องมิ้นน้องปุ๋มน้องส้ม น้องหมด วันนี้นะคะคำพูดที่เราจะพูดคือกรุงศรีโซซ่า
เอาให้ยาวที่สุด เอาให้ซ่าที่สุดนะ
ดูจากรูปร่างแล้วน่าจะลากเสียงได้ยาว
เอาล่ะ
ว้าย
เพราะฉะนั้นโซ่อย่าลืมนะ ลากไมค์ไปเลยลูก จะวนไปทางไหนก็ได้ขึ้นขึ้นลงลงก็ได้ได้หมดนะคะ
ให้เต็มที่ให้เต็มที่ เออ
จับสัมผัสอวัยวะโซ่ได้หนึ่งส่วนนะคุณน้องส้มจะจับส่วนไหนจ๊ะ
จับส่วนไหนดีคะ
จะจับส่วนไหนของโซ่จ๊ะ จับใจเหรอ
เอาใจ
จับอะไรอ่ะจับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ส้มไม่ตอบส้มทำท่า
ไม่ใช่
อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราสองคนถอยหลังลงมานะคะหลบพื้นที่เขานิดหนึ่งโอเค
ให้เต็มที่เลย
พร้อมแล้ว เราจะจับเวลานะคะกรุงศรีโซซ่า คุณส้มเริ่มค่ะ
สีโซฟา
เออ
โอ้เอากับเขาสิเอากับเขาสิ
เขาไม่เน้นเสียงเขาเน้นลวนลาม
คือคนที่หลบคือต้องเป็นโซ่นะคนที่หลบเนี่ย
สรุปโซ่กลัวนะ อ่ะน้องปุ๋มเชิญจ้า
อ่า ด้านนี้มีแอบส่องนะอุ๊ยด้านนี้มีแอบส่องเขาจับอะไรกัน
เอ้ย จับแขนจับแขนอ่ะคุณปุ๋มบอกจับแขนพร้อมกรุงศรีโซซ่าเริ่มค่ะ
เออ กรุงศรีโซซา
มีทิ้งท้ายเสียงสูงเชียว
ด้านนี้มีแอบล็อกแขนไปด้วยนะเนี่ย เอาล่ะน้องคนสุดท้ายของเราเชิญเลยค่ะ
น้องมีนนะน้องมีนหายใจ หายใจเสียงดังว่าเฮือกเลยมีนสู้ๆนะคะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว กรุงศรีโซซ่าเริ่มค่ะ
กรุงศรีโซซา
โอ้โห โซ่รุนแรงมาก
น้องแอบกลัวน้องแอบกลัวไม่โดนปาก
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันผู้ชนะของเราเป็นใครพี่อุ้มขออนุญาตประกาศแล้วกันนะคะผู้ชนะของเราค่ะทำไปได้เฉียดฉิวมากเพราะว่าทำไปมากกว่าแค่
นี่
0.01 แค่นั้นเองอะ
โอ้โห
และผู้ชนะของเรา คือ น้องมิ้นค่ะ
ว้า
เย้
วขอเสียงปรบมือด้วย
อันนี้เดี๋ยวม่อบให้รองชนะเลิศก่อนนะคะอันนี้ให้รองก่อน
นี นี่เลยให้น้องส้ม
ให้น้องปุ๋ม
น้องส้มกับน้องปุ๋ม
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอันนี้ให้น้องปุ๋มด้วย อันนี้ให้น้องมีนนะคะน้องมีนรับ
เอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปด้วยกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องมีนอยู่ใกล้ๆกับน้องโซ่นิดหนึ่ง รบกวนโชว์ตุ๊กตาด้วยนะคะ
เชิญเล ย
รบกวนช่วยโชว์ตุ๊กตาด้วยนะคะโอเคขอบคุณนะคะ เอาละค่ะขอเสียงปรบมือทั้งสามท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห สนุกสนานกันมากๆ สนุกตอนแบบว่าจับตัวนี่แหละ
อ่ะ ใช่แล้ว ใครที่มีคูปองอยู่อย่าไปไหน ทองคำยังรออยู่นะจ๊ะ เอาล่ะนะคะ ส่วนช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักนิดนึงดีกว่านะสำหรับงานกรุงศรี
อืม
Money Festival ครั้งนี้ค่ะต้องบอก